เพียบ
เพียบ
อะไรบ้างครับเนี่ย
โอ้โห เพียบแป้งอเมริกัน
โอ้โห
โอ้ เนี่ยเนี่ยนะ
อะไรให้กล้องดูให้กล้องดู
ตัวใหญ่มาก อันนี้เป็น เพี้ยไก่แจ้นะครับนะ น้องกุนซือเขาก็เลี้ยงไว้
หนอนก็มา
หนอนก็มี เอาเลยโอ้โห สวนสัตว์เปิดตรัง โอ้โหมีทุกอย่างเลยเนี่ย นะ ลา
ไอ้ลาสนิมอะ
ไลเคนอ่านี่ลาสนิมลาสนิมจริง
ลาสนิม
นะครับ เพี้ยเต็มเลยนะครับ เป็นที่มาว่ายาถ้าเกิดว่าเราอยากจะกำจัดเพี้ยหอยต้องพ่นใต้ใบเท่านั้น นะครับพ่นบนใบไม่ได้ อยากจะนำเสนอตรงไหนไหมที่ที่งามที่สุด
เดี๋ยวมีมีต้นใหญ่ต้นใหญ่หมอนทองที่งามอยู่งามงามแบบเพื่อนเลย
งามที่สุดใช่ไหมทั้งสวนมีหนึ่งต้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นนั้นอ้าวโอเคโอเคไปไป
ไม่ใช่มีหลายต้นนั่นเลยข้างล่างเดี๋ยวดู ไปกัน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ อ่ะขอสวัสดีพี่น้องเกษตรเปิดใจทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับ อยู่ที่อำเภออะไรนะ
กันตังครับกันตังอาจารย์
กันตัง นี่เป็นสวนของของน้องนะครับที่ไปร่วมฟังสัมมนากันนะครับเมื่อตอนเช้านะครับแล้วก็มาเที่ยวนะฮะในสวนของน้องชื่ออะไรครับผม
กุนซือครับ
กุนซือนะครับเขาเป็นกุนซือที่นี่ไม่ใช่ <laughs> เขาชื่อกุนซือนะครับทำสวนที่นี่นะครับเป็นสวนที่ทำในครอบครัว
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะก็จะมีทั้ง พวงมณี
พวงมณี
มีหมอนทอง
มีหมอนทองมีก้านยาวมีหนามดำมีสาลิกา
ก้านยาว น้ำดำ โอ้โห
มีทองตำตัว
โอ้โห
มีจำปาท่าจูด
อือหือ
แล้วก็มี
เยอะเลย
จำไม่ได้ไอเนี้ยตรงเนี้ยเรียนบ้านหลายสายพันธุ์เกิน
เยอะเลยอ่ะ เออ ไม่ต้องจำนะครับไม่ต้องจำแต่วันนี้เข้ามาแล้วเนี่ยอยากจะให้มาดูว่าที่นี่นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับมีอะไรให้เราเรียนรู้บ้างนะครับมีอะไรที่จะต้องมาเก็บข้อมูลแล้วก็บอกกล่าวนะครับพี่น้องเกษตรเปิดใจนะครับในแปลงของ น้องกุนซือนะครับอ่ะมาดูเลยนะครับ เอ๊ะต้องถามถามนิดนึงว่า ก่อนหน้านี้นะครับ นโยบายของสวนนะครับโดยโดยหลักของสวนเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของอินทรีย์ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช้น้ำหมัก
ใช้อินทรีย์แปดสิบเคมียี่สิบ
ใช้ อินทรีย์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเคมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือกใช้ในช่วงจังหวะที่ มันพีคถูกไหม
ใช่ครับ
หนักจริงๆถูกไหมแล้วก็ตัดสินใจเลือกใช้เคมี
หนักจริงๆถึงจะลงเคมี ใช่ครับ
นะครับแต่ก็ไม่ได้กลัวนะไม่ไม่ไม่ได้กลัวว่าเอ้ยใช้เคมีแล้วมันจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้แต่ก็เลือกใช้ที่มันเหมาะสมที่สุดเพื่อ save ต้นทุนที่สุดนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับนะฮะเคมีล้วนนะครับเคมีล้วนก็ยังมีปัญหาอยู่นะฮะแต่ถ้าเป็นเคมีอินทรีย์นะครับถ้าไม่ให้เกิดปัญหารอบต้องอยู่ในช่วงที่เหมาะสมจริงๆนะครับเมื่อกี้ก็ได้คุยกับ น้องกุนซือไปแล้วว่า จังหวะที่แมลงจะเข้ามาทำลายเนี่ยก็คือช่วงใบอ่อน
ครับ
นะครับในช่วงที่เป็นหางปลาทูน้อง น้องกุนซือบอกว่ามันมันเป็นช่วงอะไรนะเดี๋ยว
ช่วงปากนกแก้ว
ปากนกแก้วนะครับพูดเหมือนอ ดอกมังคุดเลยนะ นะอยากให้เข้ามาดูฮะอย่างนี้ <coughs> พี่น้องเกษตรเปิดใจจะได้ดูไปพร้อมกันนะครับ นะฮะ อันนี้เป็น เพี้ยไก่แจ้นะครับนะ น้องกุนซือเขาก็เลี้ยงไว้ ไม่ได้เลี้ยงนะฮะอยากจะให้รู้ว่า คือเพลี้ยพวกนี้นะครับเวลามันเข้าเนี่ยมันเข้าในในระยะ ในระยะใบรุ่นรุ่นนี้นะฮะ ใบรุ่นรุ่นนี้เห็นไหมครับ น้องเขาบอกว่าเป็นช่วงปากนกแก้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าหลายท่านก็จะเรียกว่าอ่ารุ่นหางปลาทูนะครับ มันเข้าได้ยังไงนะครับ คือแม่แม่ของเพี้ยเพี้ยไก่แจ้นะครับหลังจากที่มันผสมพันธุ์กันเรียบร้อยนะครับก็จะแยง ก้นเข้าไปนะครับแยงก้นเข้าไปเพื่อที่จะทำการไข่สังเกตดูไหมฮะ มันจะมีร่องรอยเป็นตะปุ่มตะป่ำใบก็จะผิดรูปผิดปกติไป นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วทีนี้เนี่ย วิวัฒนาการของแมลงเนี่ยเขาฉลาดมากนะครับเขารู้ว่าใบรุ่นนี้จะไปกลางอีกกี่วันข้างหน้าอีก สองสาม วันข้างหน้านะครับ มันก็วางไข่เอาไว้ ผมจะลองลองกลางใบนี้ให้ดูมันยังไม่ถึงเวลาที่ใบมันจะกลางนะครับ ผมจะลองกลางให้ดูว่านะครับ เป็นยังไงบ้าง ทำไม เหตุผลที่เราพ่นยาแล้วนะครับเห็นมันตายแล้วทำไมอีกวันหนึ่งมันมันถึงมาใหม่ได้นะครับเห็นไหมครับ
อืม ขูดพ่อโคตรแม่เลย
นะฮะ เออเสียงเข้านะ
<laughs>
เดี๋ยวปี๊ดปี๊ด
เออ เห็นไหม
ครับ
นะ แล้ว แล้วอย่างนี้เนี่ยเราพ่นยาไปรอบเดียวเนี่ยยาเก่งขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับเอาไม่อยู่นะ เพราะฉะนั้นมันถึงมีต้องต้องมีแบบหนึ่งรอบ นะครับใบที่เราทำการแกะออกมาเนี่ยนะฮะ อีกสามวัน มันจะกางออก
อืม
พรุ่งนี้มาลืมจะกางออกเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรอบสามวันเราถึงต้องมาซ้ำไง นะครับเราถึงต้องมาซ้ำ ในกรณีที่ เพี้ยตัวนี้ระบาดจริงๆ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราซ้ำรอบสองไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นการป้องกันใบชุดนี้เอาไว้ใบชุดนี้กางออกมาก็จะไม่เป็น นะฮะ โอ้โหเราเก็บไปฝากทางฝั่งตะวันออกไหมเนี่ย
ตอนออกไม่มีเลย
ไม่มี
ฉีดยาทุกเจ็ดวัน
อ๋อสามวัน
สามวัน
อ่า
เนี่ยตามกลับแล้วไงอยู่บนมือ
โอ้โหนี่ โอ้โหยุง นะ ภาพรวมเนี่ยแปลงของ เอ่อน้องกุนซือนะครับ ไม่ได้หมายความว่าไม่สวย เป็นแปลงที่ภาพรวมเนี่ยชุดใบได้แปลงสวยมากแต่ว่าใบที่โผล่ออกมาใหม่นะครับในกรอบการพ่นสารเคมีนะครับไม่ ไม่ทัน
ครับ
นะครับไม่ทันจริงๆก็แนะนำเพิ่มเติมอย่างนี้ว่าตัวนี้ถ้าจะเอาแบบเด็ดเลยทีเดียวเลยก็คือโอเมโทเอตบวกอะเซทามิพิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือโอเมหนึ่งลิตรอะเซทามิพิดครึ่งกิโล พ่นให้ทั่วบวกสารจับใบพ่นให้ทั่วนะรับรองรับประกัน สะอาดเนียนกริบ อย่าลืมว่าสามวันหลังจากนี้ซ้ำอีกที
ครับ
จะไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ที่เหลือจากนั้นไปใช้ จุลินทรีย์ใช้อินทรีย์ชีวพันธุ์เหมือนเดิมสบายเลยทีนี้นะฮะไม่ยากแล้วนะครับตอนนี้ก็ไปรบกับ คุณลุงคุณป้ากับ กับแม่แล้วกันนะ <laughs> นะว่าจะเลือกใช้สารเคมีเนี่ยแบบเหม็นๆเนี่ยนะครับเขาเข้าสวนเนี่ยโอเคไหม
ครับ
นะครับแต่ถ้าไม่โอเคก็นะก็ต้องยอมรับในจุดนี้
ไม่เป็นไร เดือนหนึ่งพ่อเข้าสวนสองสามรอบเอง
แจ๋วเลยจัดเลยกัน
ผมเนี่ยเข้าคนเดียว
อ๋อ งั้นไม่ต้องห่วงพ่นเลยนะครับพ่นเลย อยากจะนำเสนอตรงไหนไหมที่ที่งามที่สุด
เดี๋ยวมีมีต้นใหญ่ต้นใหญ่หมอนทองที่งามอยู่งามงามกว่าเพื่อนเลย
งามที่สุดใช่ไหมทั้งสวนมีหนึ่งต้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นนั้นเอาโอเคโอเคไปไป
ไม่มีหลายต้นนั่นเลยข้างล่างเดี๋ยวดู ไปกัน ไม่ใช่ต้นเดียว
ไม่ใช่ต้นเดียว ว้าว นี่ นี่นี่นี่ โอ้โห
เพียบ
เพียบ
อะไรบ้างครับเนี่ย
โอ้โหเพียบแป้งอเมริกัน
โอ้โห
โอ้ เนี่ยเนี่ยนะ
ไม่เป็นไรให้กล้องดูให้กล้องดู
ตัวใหญ่มาก ไอ้ตัวมันเหมือน ไอ้อะไรนะคล้ายๆกับอ่า ตะภาพน้ำ เหมือนตะภาพน้ำ
สวนสัตว์เลยสวนสัตว์เปิด
อ่า สวนสัตว์เปิด
ฆ่าฆ่าเลยอาจารย์ฆ่าเลย
อ่าโห เอาข้ามันตายยังจะถ่ายอีก จัดไป
อ๋อนี่คือตายแล้วเรียบร้อย
ตายครับ
หาดูยาก
อืม
หาที่ไหนไม่ได้เลยแหละ
โอ้โหมีที่นี่ที่เดียวครับ
อืมขอถ่าย อืม
อันนี้คือเพี้ยอะไรนะครับ เพี้ย
เพี้ย จริงๆมันก็ตระกูลเดียวกับเพี้ยไก่แจ้แหละ ตัวมันใหญ่
ไม่มันคือเพี้ยอะไรอเมริกันนะ
อ่า เพี้ยแป้งอเมริกันมั้ง
เพี้ยแป้งอเมริกัน
ถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้โห
นู่นต้นโนมูซานคิงนู่นใบไหลเต็มเลยนี่มูซานคิงเหมือนกัน
อันนี้อ่ะ
อันนี้รู้สึกว่าสาลิกามันจะ
สาริกา
มีแมลงอะไรให้พูดถึง
ผมก็จำไม่ได้เพราะอ่ามันเยอะตรงเนี้ยเรียนบ้านหมดเลยมันปลูก เนี่ยตั้งตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ด้านล่างเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้โหมีทั้ง อันนี้เขาโดนโดนเพี้ยกระจั่นฝอยไปก่อนแล้วก็ขาดซิงค์
ทุเรียนบ้านหมด
แล้วก็โอ้โหเยอะมาก
ซิงค์ต้องใช้ซิงค์ลงเลยใช่ไหมครับทั้งสวนเลยนะ
อ่าใช่ อืม
ถ้าเกิดว่าเอาซิงค์รวมกับยาที่เราพ่นได้เลยใช่ไหมครับ
ได้พ่นได้เลย นะ ครับก็มาอีกต้นหนึ่งนะครับจริงๆก็กะจะเดินผ่านแล้วนะสวนของน้องกุนซือนะครับ เป็นแปลงเบญจพรรณสาลิกาใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ มีทุกอย่างเหมือนกันนะครับหนึ่งในนี้ก็คือเพี้ยไก่แจ้นะครับ สอง น่าจะมีเพี้ยหอยด้วย นะ
นี่นี่สาม
สามก็คืออ่าโอ้โหนี่ตัวตัวไฮไลท์เลยนะครับสวยงามกำลังวางไข่เลยนะปั๊บเห็นไหม
นี่
นะ
ครับ
อ่าถามท่านผู้รู้ในเพจนะครับ นะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
ให้ทายกันว่าเป็นตัวอะไร
ให้ทายว่าเป็นตัวอะไร นะครับแต่ถ้าทายไม่ถูกเราจะบอกทีหลังตอนนี้ยังไม่บอกหรอกกึบไปก่อน
กบไว้กัน
ครับซึ่งมันก็หาดูยากเหมือนกันนะ
<laughs>
ครับ
อันนี้ก็ ไก่แจ้
อันนี้เพี้ยไก่แจ้โอ้โหสวยงามมาก
มันจะดีแต่ไม่ดีนะ
นะ ดูสิ อยู่ในช่วง
อุ้ยนี่นอน
ขยายพันธุ์ นะครับช่วงขยายพันธุ์
นอนก็มา
หนอนก็มี เอาเลยโอ้โห มีครบ อ่ะ ซึ่งตรงนี้นะครับ ลักษณะนะครับเบญจพรรณของน้องกุนซือ ขาดซิงค์ นะครับขาดซิงค์ใบเล็กนะครับ ใบเล็กขอบบิดเป็นฟันเลื่อยเห็นไหมฮะ ครับ แล้ว ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก่อนหน้านี้ก็โดนเพี้ยจักจั่นฝอยลงจนกระทั่งเกือบเป็น ยอดไม้กวาดนะครับแต่ก็ กู้คืนมาได้นะครับรักษาไว้ได้พักหนึ่ง สุดท้ายก็ไม่แพ้เพี้ยจักจั่นฝอย ลงมา เนี่ยลบทับจับศึกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ต้องสังคายนาพอดูครับไป เอาไปให้ถึงต้นที่สวยที่สุดในสวนนะครับ
ได้
มีต้นเดียว
ไม่ใช่
เรียบร้อย ต้นเดียวต้นแรกที่สวยที่สุดในสวน
<laughs> ไม่ใช่มันมีหลายต้น
มาเจอแล้วครับเอามันมีหลายต้นโอเค
มันมีหลายต้นมีหลายต้นอาจารย์
ไม่ได้ไม่ได้ มาเลยครับตามมาเลย โอ้ยสวนสัตว์เปิดดุสิต โอ้โห <coughs> โอ้ยสวนสัตว์เปิดตรัง โอ้โหมีทุกอย่างเลยเนี่ย นะ ลา
ไอ้ลาสนิมอะ
ไลเคนอ่านี่ลาสนิมลาสนิมจริง
ลาสนิม
นะครับ เนี่ย
จุดขาวนี่อะไรครับ
ไอจุดขาวๆก็เป็นพวกไลเคนเหมือนกันแหละนะครับจริงๆมันก็ไม่มีปัญหาหรอกมันจะเกิดเฉพาะใบแก่เท่านั้นแหละนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราลง copper อยู่ตลอดอ่ะพวกนี้จะไม่เจอ
copper
copper
นี่นี่ต้น
oxychloride <coughs> โอ้โห
ต้นนี้อย่าไปดูเลย
พระเจ้า มาดูตรงนี้ฮะ นำเสนอ เป็น เป็นเพี้ยเป็นเพี้ยหอย
พี่หอยลง
นะครับเป็นเพี้ยหอยลง
ต้นนี้พี่หอยลง
นะ ลักษณะอาการก็จะเป็นเป็นแบบนี้
แต่ฉีดแล้วรอมันกำลังฟื้นฟูอยู่
รอรอฟื้นรอฟื้น
รอฟื้นรอฟื้น
เนี่ยใบก็จะคล้ายๆกับเฉาๆนะฮะ
ใช่ครับ
พอมันดูดน้ำเลี้ยงน้ำอะไรไปตลอดนะครับ
รอฟื้นรอฟื้นต้นนี้
หดหด ไม่อ่าเขาเรียกว่าไม่สดชื่นไหมไม่สดชื่นแล้วก็ไม่ไม่อยากจะไม่อยากจะแตกยอด
ไม่สดชื่น ใช่ครับ
นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราพ่นยาไม่ถึง อาการนี้ก็จะทรงอยู่อย่างนี้แหละ
ครับ
นะครับแล้วก็มีโอกาสจะทรุดไปด้วยนะครับยาที่แนะนำนะครับยาที่แนะนำก็ก็ไม่ยากเลยจริงๆเป็นเป็นตัวยาที่ จะถูกแบนไปแล้วมั้ง
พิริมิฟอส
น่าจะถูกแบนพิริมิฟอร์ดเมทินนะครับ
หน่วยอยู่ข้างหลังสวน
มีไหม
มี
ซ่อนไว้อยู่
ซ่อนมาอยู่กับไวออย
ถึงแม้จะถึงแม้จะแบนเราก็มีใช้
ใช่มีใช้
<laughs> พออย่าพูดดังนะฮะพิริมิฟอร์ดบวกกับ oil นะ
บอกกับออย
อ่า พ่นใต้ใบ
แต่เหม็นจริงนะพิริมิฟอสเนี่ย
เหม็นเหม็นไหม
เหม็นผมผมไม่เข้าสวนสามวันเลยโคตรเหม็นน่ะตั้งสวน
นี่ โอ้โห แต่มันก็ดีนะ
มันดีมันดีจริงมันหายยกแปลงเลยนะ
อ่ามันดี อ่า
หาย
สองครั้งติดต่อกันแล้วเว้นนะครับเว้นไปประมาณสักครึ่งเดือนนะครับหรือว่ายี่สิบวันแล้วก็มาซ้ำอีกทีสองครั้งติดนะครับแล้วโอกาส
ครับ
โอกาสที่จะหายเนี่ยสูงมาก
ยุงจะ
อ่า
ไปแล้ว
ออกไปละ เห็นไหม เห็นไหม เวลามันโดนเข้าจริงๆนะครับ ใบไม่สดนะฮะใบไม่สดเฉาแล้วก็ยอดจะไม่ค่อยออกเพราะถูกดูดน้ำเลี้ยงไปละนะครับ ทีนี้เรามาดูใต้ใบนะครับ เห็นไหมฮะ เพี้ยเต็มเลยนะครับ เป็นที่มาว่ายาถ้าเกิดว่าเราอยากจะกำจัดเพี้ยหอยต้องพ่นใต้ใบเท่านั้น นะครับพ่นบนใบไม่ได้นะครับ โอเค นะครับ ต้นที่สวยที่สุด
เนี่ยต้นเนี้ย ตายยกแปลงคนก็เกือบนะ
นี่ สวยที่สุดแต่ก็ยังไม่วายนะครับนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือ
แต่แต่อันนี้มันมันยังดีอยู่นะนะมันมันก็ยังมีบ้าง
เพี้ย เพี้ยหอยนะครับ ที่พ่นไปแล้วโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่อย่างเดียวเนี่ย นะเต็มไปหมด เป็นกรณีศึกษาเป็นเคสศึกษาว่าถ้าเกิดเราเราพ่นไปแล้วเนี่ย ถ้ามันตายนะครับก็จะมีจุดพวกเชื้อราที่ไปกินมันอีกที นะครับ สุดท้ายก็ต้องซ้ำอ่ะนะครับ
ต้องซ้ำ
มันไม่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสองรอบก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซ้ำอยู่ตลอด นะครับถึงจะดีขึ้น
สองรอบแล้ว
นะเชื่อว่า
เนี่ยรอเครื่องมาเดี๋ยวซ้ำเลย
ต้นต้นนี้กี่ปีแล้วนะ
ต้นนี้ห้าปีครับ
ห้าปีมีหนอนชัยโอ้โหรอบเลย ห้าปี เป็นต้นเดียวที่ใหญ่ที่สุดในสวน นะครับ
ก็ต้นต้นนี้ใช่ใช่เพราะต้นนี้มันมันใหญ่กว่าเพื่อน
ใช่ไหม อ่า มันเจริญเติบโตดีที่สุดละ
ใช่ครับ
ต้นนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบลูกไม่น่าจะเกินหกสิบ
ปีที่แล้วได้ยี่สิบนี่ต้นนี้
ต้นเนี้ยนะ
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าปีนี้ต้องปีนี้พอไล่กิ่งเนี่ยว่าจะเอาประมาณนั้นแหละต้องห้าสิบแล้วแหละ
ต้องต้องห้าสิบอ่ะ อ่าต้องห้าสิบ
ต้องจับเงินล้านไม่งั้นไม่ไม่ไหวอยู่ไม่ไหว
อ่าต้องจับต้องจับอ่าถ้าถ้าไม่จับก็หนี้สินก็
หนี้สินท่วมหัวแน่นอน
<laughs> เออ
พอลงทุนแต่ละแต่ละเดือนโอ้โหสองหมื่นได้มั้งเฉพาะค่าปุ๋ยเนี่ย
ดีดีดี ค่าปุ๋ยค่ายา
ค่าปุ๋ยค่ายา
อ่า เนี่ยก็เหมือนกับเลี้ยงลูก
สิบเดือนก็สองแสนแล้ว
สิบเดือนสองแสน
ใช่ นี่ยังนี่ดีนะไม่จ้างลูกน้องทำเองถ้าจ้างลูกน้องโอ้โหดอกบานแน่นอนเลย
หนักกว่านี้
บานกว่าดอกเรียนอีก
โอ้โห เรื่องเรื่องจริง
จริงๆครับ
นะดอกที่สวยงามที่สุดก็คือดอกธกสนี่แหละ
ดอกกส
นะ <laughs> มีจุดอื่นตรงไหนบ้างไหมที่เรา ยังไม่ได้ดูแล้วเป็นเป็นปัญหาที่แบบเออ
เป็นปัญหา
น่าจะช่วยดูแล้วก็ช่วยแก้ ผมไม่มีแล้วบ้างนะ
ต้องดูข้างข้างหน้าข้างหน้าดูกัน
นะส่วนมากก็ปัญหาที่ว่ามาทั้งหมดเราก็เจอหมดแล้ว
ใช่ครับ
อืม
เนี่ยเนี่ยอาจารย์แบบเนี้ย
ครับ
ใบไม้ใบไม้
เออไม่ต้องซีเรียสมันนิดหน่อย
นิดหน่อยนะ
อะไรที่ยอมความก็ได้ก็ยอมไป
ยอมได้
สิ่งที่น่าห่วงที่สุดก็คือ
เพีย
อ่าเพลี้ยเพลี้ยหอย
คือตอนนี้ถ้าเกิดฉีดสองรอบคือเอาอยู่เลยใช่ไหมอาจารย์
เอาอยู่เลย
เอาอยู่นะ
อ่า
และพอครั้งต่อไปคือเราฉีดป้องกันสารชีวพันธุ์
ใช่ใช่ โอ้ภาพรวม เอาจริงนะในในในกรอบชุดใบเนี่ยถือว่าได้นะ
ครับ
ถือว่าทำมาได้ดีแล้วหนึ่งสองชุดใบแต่ว่า ใบ ใบเก่าที่มีเนี่ยมันมันยังมีเพี้ยเพี้ยหอยอยู่ส่วนใบใหม่ที่กำลังปริออกมาเนี่ยมันมีเพี้ยไก่แจ้เผลอๆอาจจะโดนเพี้ยกระจันฝอยด้วยแต่ถ้าเกิดเราเก็บพวกนี้ให้สะอาดหมดเนี่ย
ครับ ต้องเก็บ
ก็ไม่น่าห่วงอะไร
ใช่ครับ
นะ ใน gen ต่อไปรอบใบ gen generation ต่อไปเนี่ย ถ้าคุมไว้อย่างนี้จะดีขึ้น
ครับ
นะครับ อ่ะท้ายที่สุดละตรงนี้นะครับนะเรามาเที่ยวสวนของแปลง น้องกุนซือนะครับ ที่จังหวัดตรังอำเภอ
อำเภอกันตังครับ
อำเภอกันตรังนะครับเป็นเป็นการมาไกลที่สุดของผมแล้วนะครับนะพาพี่น้องเกษตรเปิดใจมาที่นี่นะครับก็โอกาสหน้าคงจะได้มาเที่ยวอีก
ได้ครับอาจารย์ยิน
นะครับมาเที่ยวสวน น้องกุนซือเขาบอกว่าร้านหนึ่งเขาบอกถ้าถึงร้านนี้โทรหาได้นะ
ได้ได้
<laughs> โอเคครับ
<laughs> มันต้องเกินล้านแล้วแหละปีหน้า
ต้องเกินนะต้องเกินต้องได้เนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอลานะพี่น้อง
ต้องเกินต้องเกิน ได้
เอฟ ซี เกษตรเปิดใจไปก่อนเนาะเดี๋ยวรอบหน้ามาเจอกันอีกที
ครับ ได้เลยครับอาจารย์
ครับครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ